สามพัน
ถึงบ้านลูกค้าแล้วนะคะ
อืม
<laughs> นี่เลยค่ะพี่วินัย
มีตะปูไหมนะพี่ มีตะปูไหม
สวัสดีค่ะ พบกับบรรยากาศไลฟ์สดยามบ่ายนะจ๊ะวันนี้ไลฟ์สดไกลกันนิดนึงโอ้ยเสียงเหนื่อยๆเลยค่ะตอนนี้ <laughs> มาถึงบ้านลูกค้าแล้วนะคะตอนนี้จ้ะ มาถึงบ้านลูกค้าแล้วไกลไกลไกลจริงๆแต่หัวใจเราใกล้นิดเดียวจ้ะ <laughs> ที่ไหนก็ส่งจ้ะที่ไหนก็ส่งค่ะ ขอต้อนรับนะคะนิวฮอลแลนด์นครราชสีมาค่ะสงวนวงแทรกเตอร์โคราชและพี่อ้อยนะจ๊ะวันนี้อยู่ไกลสักนิดนึงจ้ะ ไม่นิดหรอกไกลมากเลยแหละค่ะอำเภอแม่สายจ้ะเชียงรายเลยจ้ะเชียงรายเลยนะคะ เอ่อบ้านสันทรายค่ะบ้านสันทรายค่ะตำบล แม่สายค่ะตำบลแม่สายจ้ะ นี่เลยนะคะพบเจอกับพี่อ้อยนะคะอันนี้ก็จะเป็นลูกค้านะคะพี่วินัย พี่วินัยแสนสุขค่ะ นี่เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น นี่เลยนะคะรถลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เดินทางแต่สี่ทุ่มค่ะเดินทางตั้งแต่สี่ทุ่ม <laughs> เมื่อคืนเดินทางแต่สี่ทุ่มก็พักมาเรื่อยค่ะ นี่เลยนะคะสังเกตชมรถเต็มๆค่ะ <laughs> นี่เลย พี่วินัยค่ะหนูขออนุญาตค่ะสวัสดีนะคะหนูไลฟ์สดอยู่ <laughs> เห็นรถแล้วเป็นไงคะถูกใจไหม <laughs> ถูกใจเนาะ ค่ะ อันนี้ก็เป็น Newholland ที ที สี่จุดห้าห้า นะคะทางสงวนแทรกเตอร์ จัดส่งให้กับคุณวินัยแสนสุขค่ะคุณวินัยแสนสุขนะคะที่บ้านสันทรายค่ะอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายค่ะ หนูรบกวนสอบถามนิดนึงทำไมถึงเลือกรถแทรกเตอร์นิวฮอลแลนด์แล้วทำไมถึงเลือกรุ่น ที ที สี่จุดหกห้า ชอบตรงส่วนไหนเนาะ
ก็
ค่ะ
คือคือมันจะเข้ากับลักษณะงานที่จะมาใช้พวก
เหมาะสมกับการใช้งานของเราค่ะ ตรงส่วนนี้พี่วินัยทำงานตรงส่วนไหนคะเกี่ยวกับการเกษตรอะค่ะที่เลือกรถรุ่นนี้
อันนี้ผมจะไว้ทำมันฝรั่ง
ทำมันฝรั่งค่ะ หลายไร่ไหมคะตรงนี้ กี่ไร่คะตรงนี้
ประมาณ หก เจ็ดสิบไร่ประมาณ
หกสิบเจ็ดสิบไร่ค่ะเพราะตรงนี้พี่วินัยก็ทำนาด้วยเนาะค่ะ
ทำนา
แล้วก็มีรถไถอยู่แล้วหลายคันเลยแหละ
มี
ค่ะ ก็หลายคันตรงนี้พี่วินัยรับเงินสดด้วยนะคะตรงนี้จ้ะ ตรงนี้เป็นเขตชายแดนติดต่อ ตรงนี้ติดต่อประเทศอะไรด้วยตรงนี้
พม่าครับ
พม่าเนาะค่ะตรงนี้ค่ะ
ห่างไปประมาณห้าร้อยเมตร
นี่ห้าร้อยเมตรถึง
ชาย ชายแดนถึงน้ำสาย
<laughs> ถึงชายแดนตะกี้นี่ก็ผ่านค่ะผ่านด่านมาค่ะรู้สึกตื่นเต้น <laughs> มาไม่ตัวหนูไม่เคยมาแต่น้องเขาเคยมาค่ะ
ไม่เดินไปก็ประมาณห้าร้อยเมตรถึงชายแดน
ค่ะ ก็ถึงชายแดนแล้วค่ะค่ะ ก็ตรงส่วนหนึ่งก็อยากจะบอกทางเอ่อ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะว่าพี่วินัยเดินทางไปหาพี่อ้อยที่โชว์รูมเลยค่ะนับถือในหัวจิตหัวใจเลยได้เดินทางไป <laughs> แบบว่ายังตื่นเต้นไม่หายว่าทำไมถึงได้เดินทางไกลไปถึงนู่นถึงที่โคราชเลยนะคะค่ะก็อยากส่วนหนึ่งอยากไปเห็นตัวรถจริงใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ
ตัดสินใจไม่ได้อยู่ระหว่างเจ็ดห้าหกห้า
ค่ะ แล้วทีนี้เห็นเห็นทางทางอ้อยทางนิวฮอลแลนด์ตรงตรงจุดไหนคะที่ดูแล้วเห็น
อ๋อในในยูทูบ
ดูใน YouTube เนาะค่ะแล้วก็เคยโทรหาเคยโทรหากันเนาะเคยโทรคุยกันค่ะ ตอนแรกพี่อ้อยก็ไม่มั่นใจว่าเอาลูกค้าจะเดินทางไปจริงไหมสุดท้ายลูกค้าบอกไปไปเดินทางไปหาแล้วยังนั่งรออีกโอ้ยขอบพระคุณมากเลยค่ะ <laughs> ไปกันทาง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 พี่ผู้หญิงด้วยโอ้ดีใจมากเลยค่ะค่ะก็ขอบพระคุณนะคะขอให้พี่วินัยนะคะ โชคดีมีชัยในทุกสิ่งนะคะประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ตั้งใจไว้นะคะขอบพระคุณมากเลยนะคะค่ะ ก็เดี๋ยวพี่อ้อยพาดูรถนะคะ ที ที สี่จุดหกห้า ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อทางลูกค้ารับเป็นผานพวนหกจานนะคะของ ซี เอ็ม ที ค่ะ ทางลูกค้าบอกว่าเอ่ออยู่ตรงนี้ ซี เอ็ม ที ตรงเอ่อแม่สายนี้เขาจะมีอะไรค่ะ ก็แต่จริงๆแล้วถ้าเป็นทางสงวนพงศ์ก็ดูแลให้ลูกค้าได้อยู่ค่ะค่ะแต่ว่าลูกค้า ตั้งใจอยากได้สิ่งไหนก็ จัดให้ลูกค้านะคะ แล้วก็จัดตรง แยกใบมีดให้นะคะจะเห็นนะคะ นี่จัดให้อุปกรณ์ให้เต็มเลยนะคะตรง control ใบมีดก็ติดตั้งให้ลูกค้านะคะแถมให้ไม่คิดค่าใช้จ่ายเพิ่มเลยนะคะแยกตรงรีโมทวาล์วนะคะ ชุด drawbar เลยตัวนี้รีวิวแล้วค่ะรีวิว เมื่อตอนที่อยู่ที่โชว์รูมนะคะสวยงามจริงๆค่ะ ค่ะ สวยงามจริงๆก็ทาง ลูกค้าก็เลือกหน้ากระจังสีเหลืองนะคะใบมีดเป็นใบมีดของ spt ค่ะตรงนี้นะคะ อันนี้ค่ะจะเห็นเต็มๆนะคะค่ะจะเห็นเต็มๆเลยนะคะ อันนี้ก็ได้บอกกล่าวกันนะคะว่าทางพี่อ้อยเดินทางไกลค่ะไม่ว่าจะไกลที่ไหนไกลถึงไหนนะคะให้แต่ลูกค้าตั้งใจนะคะตั้งใจที่จะซื้อรถนิวฮอลแลนด์ตั้งใจที่จะซื้อรถกับสงวนพงษ์แทรกเตอร์ก็ดูแลให้ลูกค้าได้ค่ะมาจัดส่งให้ลูกค้านะคะแล้วก็ทางพี่อ้อยก็มาจะส่งด้วยตัวเองค่ะตามคำสัญญาจริงๆค่ะ ไกลๆไปได้หมดนะคะ <laughs> สำหรับนิวฮอลแลนด์ตัวนี้นะคะหกสิบห้าแรงม้าค่ะ สองพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด ซีซีนะจ๊ะค่ะ น้ำหนักตัวรถอยู่ สองพันเจ็ดร้อย เลยรวมอุปกรณ์ก็เออสามตันกว่าค่ะค่ะล้อหน้าใหญ่นะคะ สิบเอ็ดจุดสอง ยี่สิบสี่ นะคะล้อหลังก็เอ่อ สิบหกจุดเก้า สามสิบ นะคะค่ะแพลตฟอร์มกว้างค่ะตัวนี้นะคะโครงหลังคาเป็นโครง safety แท้ๆจ้ะค่ะ น้ำหนักปลายแขนยกตรงสำหรับรุ่นนี้ก็ สองพันห้าร้อย กิโลกรัมนะจ๊ะ สองพันห้าร้อย กิโลกรัม ค่ะตรงนี้ค่ะ ของแถมอะไรจัดให้ครบนะคะไม่มีเอาออกแต่ประการใดเลยนะจ๊ะค่ะ แล้วก็ตรงเวทหน้าก็แถมให้ลูกค้านะคะ ที่รีวิวให้นะคะ ตอนนี้มาถึงบ้านลูกค้าก็ยังอยู่ครบเหมือนเดิมนะจ๊ะสำหรับตัวนี้เป็นเอ่อหกสิบห้าเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์ค่ะสำหรับตัวนี้นะคะ เทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์ค่ะ ทางลูกค้าบอกว่าเอามาใช้ในงานทำจะทำไร่เอ่อมันฝรั่งค่ะ ตรงนี้นะคะ เขตทางภาคเหนือตรงนี้ก็จะทำไร่มันฝรั่งทางลูกค้าก็ทำนาเป็นเอ่อเยอะเหมือนกันค่ะ แต่ว่ามีรถเล็กทำนาแล้วแล้วก็ สำหรับตัวนี้มองแล้วรถ มาทำในงานไร่นะคะ ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะ <laughs> นี่เลย <laughs> ค่ะ ยังไงพี่อ้อยขอทำเอกสารกับลูกค้าก่อนนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ ทุกท่านที่ติดตามนะคะ ค่ะ เดี๋ยวนะคะ ให้เห็นพี่อ้อยกับรถแทรกเตอร์นิวฮอลแลนด์นะจ๊ะค่ะ ขอบพระคุณมากเลยนะคะ ทุกท่านที่ติดตามค่ะ เอ่อเมื่อวานนี้บอกเดินทางตอนสี่ทุ่มก็มีคนมาเอ่ออวยพรเต้ไม่เดินทางปลอดภัยค่ะ ขอบพระคุณจริงๆจ้ะขอบพระคุณจากหัวหัวใจเลยนะจ๊ะค่ะ เดินทางเอ่อบอกว่าให้เดินทางไปกับปลอดภัยค่ะ เยอะมากเลยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ อย่าลืมนะคะ ท่านใดที่สนใจรถแทรกเตอร์นิวฮอลแลนด์นะคะ โทรหาพี่อ้อยนะจ๊ะ ศูนย์หกหนึ่งเก้าห้าสามเก้าหกสี่หก นะคะ ศูนย์หกหนึ่งเก้าห้าสามเก้าหกสี่หก ค่ะ โทรหาพี่อ้อยนะคะ จัดรถแทรกเตอร์นิวฮอลแลนด์ให้ ได้ทุกท่านเลยนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ใกล้อยู่ไกลนะคะ จัดให้ทุกรายเลยนะจ๊ะ ขอบพระคุณค่ะ สงวนพงษ์แทรกเตอร์ยินดีดูแลค่ะ บ๊ายบายนะจ๊ะ ขอบพระคุณจ้ะ
ทางเหนือไม่มีแล้วรถเนี่ย
คนมองเต็มเลยอ่ะ
รุ่นของมันเลยครับ ตัวนี้ก็น่าจะอยู่ที่หกห้าเจ็ดห้า คันเร่งมือ ครับตัวนี้คันเร่งมือ ตัวนี้คันเร่งเท้า ตัวนี้ก็เพิ่มเดินหน้าถอยหลัง ขาเข้าเกียร์ ครับ แต่ละที่ ได้ ครับหรือเราจะวิ่งก็ได้
ไม่เราเราปั่นถ้าถ้าลงก็วิ่งก็ ได้อย่างเดียว
ครับ เรายังไม่ปล่
ทดสอบใช้ Lift-O-Matic นะคะ นี่เลยค่ะ ระบบที่โดดเด่นของ Newholland ค่ะ นี่ ใช่
สะพานข้ามแม่น้ำกกเท่าไหร่ เนี่ยทางไหลแดงไป เดินป่า อันนั้นแหละน้อยเอง ท่าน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 อะไรท่าน ทางมาไข่แล้วครับ
ไม่ใช่